แม่หนูปวดอึ
โอ้ยห้องน้ำก็ไม่มีทำไงดีเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
อืมไม่เป็นไร ไปข้างหลังเลย
โอ้ยโล่งสบาย ดีนะที่มีส้วมพกพา
ปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำจะหมดไปด้วยส้วมวิเศษพกพาเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะรถติดหนักหาห้องน้ำเข้าไม่ได้ ห้องน้ำสกปรกเชื้อโรคมาเต็มก็ไม่ต้องทน หรือจะไปแคมปิ้งกลางดึกก็ไม่ต้องออกมาเข้าห้องน้ำไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็หมดกังวลเลยค่ะ เพราะหลายที่เนี่ยหาห้องน้ำยากมาก ไม่ต้องอั้นให้เสี่ยงกับการเป็นโรค ต้องตัวนี้เลยค่ะโคเลเซตส้วมวิเศษพกพาจากลิเบลู ตัวส้วมน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลเลย ในเซตนะคะเขาก็จะประกอบไปด้วยส้วมวิเศษพกพาหนึ่งชุด ชุดคลุมกันโป๊หรือว่ากันฝน พี วี ซี สีเทาหนึ่งตัว ทิชชู่ ยี่สิบ แผ่น ทิชชู่เปียก สิบ แผ่น มีสเปรย์ฆ่าเชื้อดับกลิ่นได้ด้วย หนึ่ง ขวดนะคะ ดับกลิ่นได้ทั้งกลิ่นอึแล้วก็กลิ่นปัสสาวะเลย และนี่เลยค่ะถุงเก็บอึเก็บกลิ่นได้ยอดเยี่ยมเลย สอง ถุง อันนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่เลยที่ดูดซับทั้งกลิ่นอึแล้วก็ดูดซับปัสสาวะได้ดีมากๆเลย เปลี่ยนของเหลวให้กลายเป็นเจล แห้งไปในทันทีเลยค่ะนี่เลย สะดวกสบายในการเก็บทิ้งมากๆ บอกเลยของมันต้องมีนะคะ สะดวกสบายสุดๆ